โอเค สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการโอนเหรียญจากเชน MOONBEAM นะครับ ไปเชน POLYGON นะครับ ก่อนอื่นเข้ามาที่ connext.network นะครับ แล้วก็กดที่ bridge นะครับ โอเค จากนั้นจะขึ้นหน้านี้ ก่อนอื่นก็ต้องเลือกเชนต้นทางนะครับ ก็คือ MOONBEAM ส่วนเชนปลายทางเราคือ POLYGON นะครับ จากนั้นเลือกเหรียญครับ เหรียญก็มีมากมาย แต่ผมจะยกตัวอย่างที่เหรียญ MAT USDT นะครับ ก็คือเหรียญ USDT ของ MOONBEAM นั่นเอง โดยจะเลือกไปที่ POLYGON เหรียญ USDT เหมือนกันนะครับ ก็ใส่จำนวนตามที่คุณต้องการนะครับ แต่ผมจะใส่จำนวนเต็มแม็กเลย ก็คือประมาณ 102 ดอลลาร์นะครับ จากนั้นทาง CONNEXT จะทำการหาเส้นทางที่การโอนที่ถูกที่สุดนะครับ จะเห็นว่าเห็นไหมเสียค่าธรรมเนียมแค่ 0.07 ดอลลาร์ จากนั้นกด Approve USDT ครับ กด Confirm ใน MetaMask หลังจากกด Confirm นะหลังกด Approve นะครับ จะเห็นได้ว่าตอนนี้มันกำลังทำการ Approve เหรียญ USDT บนเชนของ MOONBEAM อยู่นะครับ ขึ้น Confirm มาแล้วครับ จากนั้นหน้าต่าง Approve นะครับ จะเปลี่ยนเป็น Swap นะครับ เราก็สามารถกด Swap ได้เลย ก็คือการโอนจากเชน MOONBEAM ไป POLYGON นะครับ ก็เช็คความถูกต้องให้เรียบร้อยก่อนกด Confirm ครับผมทำการยืนยันธุรกรรมนะครับบน MetaMask กด Confirm หลังจากกด Confirm เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็คือหน้าต่างการทำธุรกรรมของ CONNEXT นะครับ ว่ามันกำลังดำเนินการยังไงบ้าง หลังจากขึ้น Confirm อย่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยวตัว MOONBEAM ครับจะขึ้นคำว่า Prepare แปลว่าทางเหรียญ MOONBEAM เนี่ยได้ทำการส่งเหรียญเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวทาง CONNEXT ก็จะส่งไปที่ POLYGON ครับผมครับ หลังจากขึ้น Prepare ของฝั่ง POLYGON แล้วนะครับ ก็คือตอนนี้เสร็จสมบูรณ์แล้ว เหลือแค่เพียงทำการโอนเงินเข้ากระเป๋าแล้วนะครับ แล้วกด Sign to Claim Fund นะครับผม เพื่อเอาเงิน 102 ดอลลาร์ของเราเนี่ยเข้ากระเป๋าครับผม กด Sign ใน MetaMask ครับ หลังจากกด Sign ก็รอสักครู่ครับผม เดี๋ยวทางธุรกรรมจะขึ้นว่าเสร็จสมบูรณ์ครับครับ ก็ตอนนี้ทางธุรกรรมขึ้นว่า Claim Successful นะครับ ก็คือเข้ากระเป๋าแล้วเรียบร้อยแล้ว เรามาดูได้ที่หน้าจอนะครับ แล้วกด refresh หนึ่งทีครับผมเห็นไหมครับ ตอนนี้ก็เงินทั้งหมดเข้ามาที่ Chain POLYGON แล้วนะครับ ขอบคุณครับ